ครับที่ คณะแม่บ้านได้สวมได้ชุดแต่งกายด้วยชุดผ้าไหม เราระลึกถึงย้อนถึงไปเมื่อในอดีตการเป็นอยู่นี่ครับก็เรียบง่าย นะครับเรายาปลาปิ้ง สุรานี่การพนันโมมี่นะครับนี่ก็หน่อยๆเอาง่ายๆผมก็เกิดท่านอยู่หรอกเกิดแต่ปี94ผมเนาะ ที่นี่เขา70อยู่มันเรื่องว่าเขาว่า ก็เห็นนะครับปัจจุบันแม่นควบกันเจ้านะครับแม่นควบเดิน ที่ยี่ที่เล็กน้อย พี่สาวใส่ไปเอาพื้น มาลงพวงเข็นฝ่าย โอ้ยไปทำซ่อนก็จะมาเป็นผ่าไหมผ่ามี นะครับเข็นฝ่ายเนี่ยนะครับมันมาจากมองนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับท่านเสียข้างนะครับมือเท่าผมยางไปเบิ่งแล้ว ลงท่านเพิ่นว่าท่านมาตอน